สวัสดีค่ะกุ้งสุภาวดีสาวศรีสะเกษค่ะพี่น้องในยังกินแรงเนาะค่ะมื้อนี้ เรามีเมนู อันนี้เป็นหมูค่ะอันนี้เป็นเศษเนี่ยหมู เฮาสิเฮ็ดหมูน้ำตกกินกันมื้อนี้มีพี่น้องมายามหาคน ออกกันผู้ละ50 บาทพี่น้องเอ้ย <laughs> ตามมีตามเกิด วัสดุอุปกรณ์ ก็จะมีเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูนี่ประมาณเกือบโล
มีเตามีทาน
นึง อันนี้คือย่างแล้ว
มีเตามี
อันนี้ย่างแล้วครึ่งนึงพ่อครัวก็นั่งย่างอยู่ฝั่งพุ่น
มีเกิดกับมีเตากัน
พ่อครัวนำเข้าจากประเทศร้อยเอ็ด
แล้วมีทาน ไปอีกหมอลำดังเมืองเอ็ด
<laughs> แล้วก็มี ต้นหอมผักชี
หัวใหญ่นายย่านบ่
แล้วก็อันนี้เครื่องเคียงเพิ่นหั่นไว้ ข้าวคั่ว พริกป่น หอมแดงขาดบ่ได้บักนาวซีดซาดซีดซาด เดี๋ยว ให้เพิ่นย่างให้เสร็จซะก่อนเดี๋ยวหลังจากย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งว่าเพิ่นสิโคเล่โคเล่เฮากินจังใดนะคะ อันนี้ ย่างเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวให้เชฟเกลือกับหยังก็ กับข้าวคั่ว
ต้องหัวให้มันหอม
อ้าวเออเอา
ให้หัวมันหอมเมื่อไรอย่างก็ถึงหอมนะ
เดี๋ยวให้เซฟหน่อยเซฟหน่อยร้อยเอ็ดลาบยโสพี่น้องเคยกินแล้วอันนี้ลาบร้อยเอ็ด
อันนี้คือ เขาเบิร์ดซอสโตดิ
ซ่อนหยัง
บวงหมายเขาเป็นบวง
ใส่พริกไปหนึ่งบวงค่ะ
คน
พริกหนึ่งข้าวคั่ว
น้ำตกโรงเรียนของหัวดิ
น้ำตก เห็นข้าวคั่วมันให้มัน นัวนัว
มันหยาบเกี่ยวนะ
ขาดบ่ได้พี่น้องคะผงนัว
ผมว่าจะใช้ลายได้หมอสิล้น มาพอที่ทำนี่ลองสองสอนดิ
เอาสองสอดนะ
มันกินรถถ้ากินแล้วบ่เสียไปหาหมอสักดาโลด หูจักบ่หมอสักดา รู้อาสมาธิ
โอ้ไปแล้วมันคนร้อยเอ็ดเนาะคนศรีสะเกษเนาะ ส่องศรีสะเกษได้มันส่องร้อยเอ็ด
หมอสักดา
เอามามานี่มา อ้าวเรียบร้อย อันนี้คนมัน
คนนะครับ
อันนี้สูตรคนร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องคนไป ร้อยเอ็ดเพิ่นสิคนไปทางขวาค่ะแต่ลาบยโสเพิ่นสิคนไปทางซ้าย
บ่เนาะ ไปบ่เป็นดิ
แซ่บอีหลีเด้อ
จากนั้น
เขาก็ลง
ใส่หอมบ่บัดนี้
บ่เขาก็ลงนี่ก่อนกระเทียม หอมแดง
แล้วก็พริกสด
พริกสด อาจจะเยอะ
กระเทียมหอมแดงพริกสด
เยอะเล็กน้อยดิ
กูขึ้นได้หลายแท้
มันเยอะดิ คนให้มันเข้ากันเลย
ว่าเป็นงานบุญบวชเว้ย คนไปทางขวาเด้อพี่น้องเด้อยังสินัว เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะคะ
คำใหญ่ๆตัวชิม มันจะแซ่บ
คำใหญ่เขาย่านเขาเอิ้นว่ากิน
โอ้ยเข้ามัน มาได้ใส่หอมกับหัวอยู่มันหอมบ่
เป็นไง
รสชาติพอดีล่ะ แล้วจะใส่
นี่ขาเข้าบ่ดิ ทำมันว่าจะบดใช่ไหมข้างมาทำเลยใส่มันนั่น
อันนี้มี ผักชีต้นหอมแล้วก็
เดี๋ยวใส่บ่นี่
หอมเปรย์ หอมเปรย์
หอมเปรย์ภาษาไทยเรียกว่าหอมแบน
นี่เดี๋ยวทำนี่นี่ เดี๋ยวทำนี่
หอมใบเลื่อย
โอ้ย มุก ฝืดแน่อยู่เด้
หยุดเดี๋ยวนี้นะอีนังนี่นะ
ฝืดอยู่เด้
อันนี้ใส่สะระแหน่ลงไปก็เป็นอันเสร็จแล้ว
ไหนโชว์ดิ
เดี๋ยวเราจะจัดจานโชว์ เสร็จเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
ตกแต่งด้วย
กับข้าววันนี้ของเราเมนูวันนี้
ตกแต่งด้วยคอเกต เดี๋ยวผมดิ
งบคูละ50 บาทพี่น้องคุ้มเกินคุ้มคันซื้อเขากินบ่ได้เด้อซ้ำนี่